เอาในส่วนของ semi-pro ก่อนไหมเพราะ semi-pro เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนของ preview การแข่งขันคู่ที่เราจะถ่ายทอดสดกันนะครับในสุดสัปดาห์นี้เราก็จะเอามาฝากกัน นะฮะไปดูในส่วนของ
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของทั้งสองฝั่งแล้วเราก็เข้า Preview เซมิโปรเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ขยับไปทีละล็อกนะโอเค
ได้ ได้ครับ
เอาสตูลก่อนละกันจัดมา
โอเค ไปดูที่สตูลฮะวุฒิชัยปานบุตรฮะ
ครับวันนี้ทีมงาน supersub Thailand นะได้มีโอกาสคุยกับวุฒิชัยปานบุตรนะผู้รักษาประตู จอมหนึบเลยนะที่ย้ายจากกระบี่ FC นะปีนี้ก็มาเฝ้าเสาให้กับ พีที สตูล FC นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญนะในการที่พาทัพหมอผีเนี่ยทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเซมิโปรลีกนะครับย้ำอีกทีนะว่าพวกเขามีคิวพบกับเขลางที่นนทบุรีสเตเดียมในวันอาทิตย์นี้เวลา 18 นาฬิกานะครับผู้รักษาประตูวัย 32 ปีเนี่ยเปิดเผยกับทีมงาน supersub Thailand นะถึงการที่เลือกมาซบทีมน้องใหม่ Thaileague 3 โซนใต้ในซีซั่นนี้ว่าผมวางแผนกลับมาสร้างครอบครัวที่สตูลอยู่แล้วนะผมเคยคุยกับผู้ใหญ่ของทางกระบี่เอาไว้และประจวบเหมาะพอดีนะที่ทีมสตูลก็เลื่อนชั้นขึ้นมาและได้มีโอกาสจากบางฝ่ายนะพงศพัฒน์ทิ้งนุ้ยก็เลยทำให้ได้มาร่วมงานกันในที่สุดกับผลงานในเวลานี้ของทัพหมอผีนะวุฒิชัยมองว่านะตอนนี้บรรยากาศในทีมดีมากนะทุกคนเชื่อมั่นในกันและกันนะผมค่อนข้างมั่นใจในศักยภาพของทีมนะการทำงานร่วมกับเพื่อนๆและโค้ชค่อนข้างดีนะมีการปรับตัวเข้าหากันและทำให้การทำงานมันเป็นไปด้วยความสุขมากๆผู้รักษาประตูที่เคยพากระบี่เลื่อนชั้นสู่ Thaileague 2 มาแล้วนะกล่าวถึงคู่แข่งนัดชิงดำในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะฮะว่าเขลามันทีมที่แข็งแกร่งนะมีแข้งพลังหนุ่มเยอะนะเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเราประมาทไม่ได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมั่นใจพวกเราตั้งใจฝึกซ้อมและเตรียมทีมกันมาอย่างดีขอบคุณแฟนบอลสตูลที่คอย support กันมาตลอดก็ฝากติดตามเชียร์ PT สตูล FC กันเยอะๆด้วยนะครับ เป็น big deal นะดีลนี้สำหรับ
ประมาณนี้ก็
ชัย
บิ๊กยิว คือต้องบอกอย่างนี้ว่า PT สตูลเนี่ยหลังจากที่พวกเขาได้สิทธิ์เลื่อนชั้นมา เขาดึงนักเตะตัวเก่าๆดึงอดีตตัวสตูลมาเพียบเลยนะหลายคนนะ อัคคอมมามูดนี่ก็ใช่ใช่ไหมอัคคอมมามูดฉ่ำสุดินโซเต็ง นี่ก็ขวัญใจผมเลยนะฉ่ำสุดินนี่ต้องบอกกลางรายการเลย ว่า เป็นแบ็คคนนึงเป็นปีกคนนึงที่ถือว่า เป็นกาบที่ดีคนนึงนะครับย้ายกลับมาเล่นสตูลแล้วก็อีกหลายคนที่เข้ามาเสริมทีมก็ถือว่าน่าสนใจ ซึ่ง สถิติเนี่ยเดี๋ยวต้องมาว่ากันในส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปฟังอีกเสียงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปมาที่ทางด้านของ เขลางยูไนเต็ดบ้างนะฮะเดี๋ยวเขลางเดี๋ยว
ครับ
ผมไอ้นี่ให้แล้วกัน นะฮะ
ได้เลยครับจัดไป
อ่ะ ฝั่งของเขลางนะครับ ก็เขลางนี่ ก็ทีมงาน supersub ก็คุยกับทางด้านของ บุญเกิดชัยศิลป์นะ อดีตดาวโรจน์ของอดีตดาวโรจน์ฝั่งชลบุรีนะนี่ก็เด็กเหนือเหมือนกันที่เจ้าตัวก็กลับมาช่วยในส่วนของเขลางค์ยูไนเต็ดจากที่พเนจรหลายทีมก็มองในส่วนของมองทุกคนในทีมเนี่ยกำลังมั่นใจเต็มเปี่ยมรู้ แม้ว่าสตูลเนี่ยจะแข็งแกร่งแต่ว่าบอลนัดเดียวอะไรเกิดขึ้นได้พร้อมทำหน้าที่ดีที่สุดกับโอกาสการลุยลีกอาชีพอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะบุญเกิดชัยศิลป์ครับริมเส้นตัวทีเด็ดของเขลางค์ยูไนเต็ดเตรียมพาต้นสังกัดทำศึก ชิงแชมป์ประเทศไทยในส่วนของศึกเซมิโปรลีกกับพีทีสตูล FC นะฮะในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับทีมงาน supersub นะครับว่าการเดินทางของทีมเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับกำลังมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมกับเกมนี้แล้วก็รู้ดีว่าสตูลเนี่ยเป็นทีมที่ดีที่สุดในโซนใต้ นะครับฉะนั้นเกมนี้เขลางไม่ประมาทอย่างแน่นอนพร้อม บอกเหมือนกันนะว่าบอลนัดเดียวอะไรเกิดขึ้นได้นะใส่เต็มแน่นอนแล้วจะเอาแชมป์กลับมาที่ลำปางให้ได้นะฮะ ก็จะเตะว่า27 ปีนะก็กล่าวถึงโอกาสที่จะได้กลับไปพิสูจน์ตัวเองในลีกอาชีพกับทัพพญาไก่ขาวว่า ก็การกลับมาเล่นอาชีพครั้งนี้ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นแล้วก็อยากจะพาทีมไปในเส้นทาง ที่ไกลที่สุดเท่าที่จะช่วยทีมได้เพื่อต่อยอด ทั้งตัวเองแล้วก็ทีมในอนาคตข้างหน้านะแล้วฝากแฟนบอลช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมด้วยนะจะทำให้เต็มที่แล้วก็สร้างความสุขเพื่อจะไม่เสียดายเงินที่ซื้อตั๋วมาให้กำลังใจทีมในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับ
เทพทันเดอร์นะเทพทันเดอร์นะครับบุญเกิดชัยศิลป์นะครับเป็น เขาเรียกว่าอดีตเด็กมหัศจรรย์ wonder kid ของ ชลบุรีอีกท่านหนึ่งนะครับที่อาจจะมีเส้นทางที่ หักเหระหกระเหินนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังอยู่บนเวที่ทำในสิ่งที่รักนะครับก็รอชมแล้วกันนะฮะวันอาทิตย์นี้ แน่นอนว่ามันจะคงจะต้องมีแค่หนึ่งเดียวนะที่จะ ได้ ปลื้มปริ่มยินดีนะครับกับแชมป์ แรกนะครับที่จะถูกจารึกว่าเป็นแชมป์รอบประเทศของเซมิโปรเพราะว่านี่ก็เพิ่งมีเป็นปีแรกที่มีรายการนี้ด้วยนะครับ
เซมิโปร
ถ้าสตูลทำได้นี่ก็จะเป็น step TA
ใช่
TS แล้วก็เล่น T3 ต่อเลย
นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ ไหนๆก็ไหนๆฮะ ดีเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวนิดนึงเพราะว่าผมอาจจะดีเลย์นิดนึงแต่ว่าโอเคน่าจะได้อยู่อ่ะไหนๆก็ไหนๆครับพี่ติท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Preview ฮะ supersub ของเราก็มี Preview พวกเกมนี้ เราถ่ายทอดสดเอามาฝากแฟนบอลในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะฮะ กับ supersub Preview ครับ สัปดาห์ที่3ในส่วนของเซมิโปรก่อนนะฮะ ไปดูที่เกมเซมิโปรนะครับ 2023 และชิงชนะเลิศนะฮะเกมคู่ระหว่างเขลางค์ยูไนเต็ดกับพีทีสตูลก็จะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 18 นาฬิกานะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี supersub Thailand เราถ่ายทอดสดให้ดูนะฮะผมเลือก key man มา2คนไม่รู้ว่าพอใจหรือเปล่าในมุมมองมิติเสริมมันได้แต่ผมเลือกมาให้แล้วกัน นะครับ2คนที่เลือกมาก็คือในมุมของเมทัศน์กาจารีนะครับดาวยิงตัวกลั่นของทัพพญาไก่ขาวนะฮะสายเหนือ
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งเลยนะพี่ตีท่านผู้ชมฮะ นับเฉพาะลงในส่วนของเซมิโปรเนี่ย12นัดเนี่ยเจ้าตัวยิงตรงกันเลย12ประตู พร้อมกับเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นดาวยิงฮีโร่เลยนะที่ พลิกชะตาฟ้าลิขิตยิงประตูชัยส่งทัพพญาไก่ขาวเข้าชิงชนะเลิศในส่วนของรอบชิงแชมป์ประเทศไทย ส่วนอีกฟากหนึ่งผมเลือกของสตูลนี่ผมเลือกอัครอมมามุดนะ นี่ก็ดาวรุ่งเหมือนกันวัย20นะฮะกองหน้าสถิติเนี่ย นับเฉพาะในรอบชิงแชมป์ประเทศนะ2นัดยิงไป4ประตู นี่ขนาดมาร่วมทีมทีหลังนะเนี่ย เพราะปีที่แล้วนี่เจ้าตัวอยู่กับทางด้านของพัทลุงนะครับก่อนที่จะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ให้กับทัพหมอผีในซีซั่นนี้มองไงบ้างพี่ตีถือว่าน่าสนใจไหมกับ
ได้อยู่
ในส่วน key man ที่ผมเลือกมาฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับอ่ะเป็นแนวรุก wonderkid ทั้งคู่แล้วกันนะครับเมทัศน์นี่ก็สายเหนือนะครับเด็กเด็กบ้านแท้ๆนะครับที่เรียกว่าล่าฝันอยู่นะครับส่วนอัครอมเนี่ยก็มาใหม่นะมาใหม่มาอยู่สตูลแต่ก็โอ้โหฟอร์มไฉไลเป็นบ้านะครับอ่ะยังไงต่อเจ๊
ทีนี้มันก็มีสถิติที่เขาเรียกว่าจะเอามาฝากไม่รู้ว่าพูดได้ไหมนะฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขอประทานอภัยเดี๋ยวเข้าสู่หน้าแรกนิดนึงทั้งสองคู่นี้เอาสถิติตรงนี้ก่อนอย่างที่เราเคยนำเสนอไปว่าการในการแข่งขันตั้งแต่เซมิโปรหรือแม้กระทั่งในส่วนของ
อืม
TA เนี่ย ทั้งสองทีมยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
อืม
ผมว่าอันนี้เรารู้กันดีนะ ศัตรูไอทางด้านของเขลางเนี่ย พวกเขาลงเล่นในส่วนของ เซมิโปร รอบปกตินะ รอบโซนเหนือนะครับก็ถือว่าพลิกชะตางานเพราะว่าทุกคนไม่ได้มองว่า ในแง่ของเขลางเนี่ยจะ มาถึงขั้นว่าไปถึงไอ้นี่ได้ทุกคนมองนครสวรรค์เอ่ยมองพิจิตรเอ่ยถูกไหมแต่เขลางพลิกชะตาฟ้าลิขิตทำได้นะฮะก็สถิติในส่วนของเขลางในเซมิโปร ก็ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับ ชนะ 5 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครจาก 8 เกมนะฮะ แล้วก็ เก็บไป 18 แต้มก่อนที่จะรักษาสถิติในส่วนของเซมิโปรในรอบชิงแชมป์ประเทศก็ถือว่าอาจจะไม่ได้สวยๆงามนะ ชนะ 1 เสมอ 1 นะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พลิกชะตาแซงทางหน้าของปราจีนบุรีซิตี้เข้าวินในส่วนของตัวแทนของโซนบนไป
อืม
นะครับ ทางด้านของสตูลเนี่ยสตูลถือว่าน่าจะเป็นหนึ่งทีมน่าจะเป็นทีมเดียวนะจาก Thailand เมเจอร์ลีก ที่ เข้าแข่งขันในส่วนของเซมิโปรลีกรอบชิงแชมป์ประเทศเพราะว่าโซนใต้เนี่ยไม่มีการแข่งขันของเซมิโปรนะครับก็ทำให้ต้องใช้
อืม
TA เป็นรายการวัดศักยภาพวัดหาทีมเลื่อนชั้นนี่แหละ และเป็นสตูลที่ถือว่าทำได้เพราะว่าสตูลเองก็ถือว่ามีปูมหลังน่าสนใจนะพี่ตีถูกไหมว่าก่อนหน้านี้เรารู้กันสตูลยู
ครับ
ถูกไหมมีสตูลยูที่ เป็นทีมที่เคยเกรียงไกรถึงขั้นเป็นแชมป์โซนใต้หลายสมัยแต่ว่าด้วยเรื่องของปัญหา
ใช่
club licensing ทำให้สตูลยูไนเต็ดก็ต้องมลายหายไป ซึ่งก็มี ทีมงานอย่างทางด้านของบางฝาดพงษ์พัฒน์ทิ้งนุ้ยเนี่ยกลับมา รื้อฟื้นนะไม่เรียกว่ารื้อฟื้นหรือไงดีเรียกว่าปลุกผีรอบนึงปลุกหมอผีให้ตื่นขึ้นจากหลุมนะฮะ
อืม
ทางสร้างทีมใหม่ในนามของสตูล FC นะครับเพราะกับพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาได้ แล้วก็ปีนี้ก็ได้ partner ในส่วนของ PT นะน้ำมันปั๊มน้ำมัน เจ้าใหญ่ในประเทศเข้ามา support ทีมในปีนี้ นะครับ สถิติน่าสนใจอย่างหนึ่งครับพี่ติท่านผู้ชมฮะคือในรอบชิงแชมป์ประเทศเนี่ยนับเฉพาะรอบชิงแชมป์ประเทศนะ2เกมของเขลาง เจอสถานการณ์ที่น่าสนใจอย่างเกมแรกเนี่ยโดนแบ็คแคทยิงก่อน 2-0 แล้วมาตามตีเสมอ
อืม
2-2 แล้วเกมล่าสุดที่ชนะปราจีนก็ยิงประตูชัยในช่วงนาทีบัตรในช่วงครึ่งหลัง เข้ากับว่าในรอบชิงแชมป์ประเทศ2เกมที่ว่ามาฮะเขลางนี่ถือว่าเป็นจอมพลิกสถานการณ์อย่างแท้จริงนะเพราะว่าประตูที่พวกเขาทำได้ในรอบนี้เนี่ย มาจากครึ่งหลังหมดเลยนะพี่ตีท่านผู้ชมฮะ
อืม
ถือว่าประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้อย่าพูดง่ายๆคือถ้าสตูล
อืม
อยากจะตีไก่เนี่ยไม่ใช่ตีไก่ด้วย หักคอไก่ด้วยหักคอไก่ใช้คำนี้แล้ว
ต้องยิงให้ขาดนะต้องยิงให้ขาด
ก็ต้อง ทำยังไงก็ได้
อืม
ต้องฆ่าให้ตาย ตีงูตีหลังหักพูดภาษาชาวบ้านตีงูตีหลังหัก
อืม
นะฮะไม่งั้นนี่ปล่อยให้เขาฟื้นได้นี่เรียบร้อยเลย นะฮะขณะที่ในส่วนของสตูลก็น่าสนใจครับในส่วนของเกมรับเนี่ย ต้องบอกว่าจาก7เกมที่พวกเขาเล่นมาเนี่ย ก็เก็บคลีนชีทได้เยอะนะพี่ตีเก็บได้3จาก7เกมนะ แล้ว3เกมที่ว่า ยิงประตูนี่ใช่ว่า ไม่ต่ำกว่าลูก จบคือยิงประตูเยอะใช่ว่ายิงประตูเยอะด้วยเหมือนได้ก็ว่าได้นะฮะ2ลูก3ลูกมากสุดนี่คือ5ลูก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าในส่วนของสตูลนี่ขนาดเล่นใน TA นะไม่มีตัวนอกนะ ยังยิงประตูเยอะ ว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
พอเข้ามารอบแชมป์ชนแชมป์สตูลก็ยังยิงเยอะนะ2นัดยิงไป7ประตู
ใช่
นะครับอาจจะเสียประตูทุกนัดก็จริงนะแต่มันก็แสดงให้เห็นว่า
ใช่ ก็เอาง่ายๆ
เจ๊ว่าต่อ
ก็เอาง่ายๆพี่ตีท่านผู้ชม อัคคอมมามุดเนี่ยมาไม่ทันไรอ่ะ2เกมลงท้องลอง2เกมด้วยนะตอนนี้ยิงไป 4ครับเป็นดาวซัลโว
อืม
ของทีมในรอบแชมเปี้ยนลีกด้วยในรอบ ชิงแชมป์ประเทศของเซมิโปรด้วย ฉะนั้นเนี่ยการที่เลือก2ดาวยิงจาก2เมือง นะฮะ เลือกมาเป็นคีย์แมนเนี่ย มันก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง กับการวัดศักยภาพว่าใครจะเก๋ากว่าใคร กับเกมที่เรียกว่า แพ้ไม่ได้
ใช่
นะครับ
มีดีคนละอย่างพูดอย่างนี้ดีกว่า
มุมนี้นิดนึง เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเสมอต่อเวลายิงจุดโทษ
อืม
ใช่ ยิงคนละอย่าง สำหรับในส่วนของเกม คู่นี้นะ เสมอกันในเวลาปกติมีต่อเวลา ยังไม่รู้ผลก็ต้องยิงจุดโทษหาผู้ชนะหาคนเป็นแชมป์แหละว่าใครจะเป็นแชมป์ในส่วนนี้นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับใครที่เขาเรียกว่า ใกล้ๆนะอย่างผมนี่ก็น่าสนใจนะครับไปชมกันได้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับหรือใครที่เดินทางไม่สะดวกอะไรก็ตามแต่ ชมได้ทางเพจ supersub Thailand เรามีถ่ายทอดสดมาฝากกัน นะครับ
ครับ สูสีนะเขลางตายยากส่วนสตูลนี่เกมรุกจัดจ้านนะครับน่าจะเป็นเกมที่ครบรถนะฮะสำหรับนนทบุรีสเตเดียมน่าจะลุกเป็นไฟนะเมื่อสิงห์เหนือมาเจอกับหมอผีจากแดนใต้เอ้ยไก่เหนือนะฮะขออภัยนะไม่มีสิงห์เหนือนะ
ประมาณ นี้ในส่วนของ TA ไก่เหนือเจอหมอผีสนุกไก่เหนือเจอหมอผีแล้วแม่เรียกว่า ฟอร์มดีซะด้วยผมว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา